และให้พูดห้าม
ก็ไม่เถื่อนไงก็มาคุยกับสภาไง
ไม่ ไม่กฎของ
นะ
FightClub ที่ไม่ได้เป็นห้ามกฎของ FightClub ห้ามพูดถึง FightClub แล้วจะให้พูดว่าอะไรอ่ะ
ใช่
ทำไมต้องใส่กางเกงตามด้วยอะครับ
มันเป็นสไตล์
ก็เพราะว่ามันกวนส้นตีนสวัสดีครับวัยรุ่นสวัสดีครับ
เอ้ยอันนี้ไม่ใช่กางเกงหลักนะครับพี่เพราะว่า ผม ไม่ได้ซื้อเข้ามาเช่ามา
สวัสดีครับสวัสดีครูสวัสดีครู
นี่ดูด้วยฟังเสียงเวลาเดิน
สวัสดีครับคุณจอน วัยรุ่นอเมริกา รำคา
อะอะไร
ญ
วิไม่ได้นะห้ามว่าผมอันนี้ลูกพี่เนเขาบอกให้ใส่อันนี้ครับ
เอาแล้ว
ทำไม ทำไมพี่เนแล้วไงหึเดี๋ยวพูดสิ
เออ เอ้ยเรียบร้อยโทษครับโทษครับ
อุ้ยอุ้ยทำร้ายพี่โอ้โห ทำร้ายพี่ฮาเดสด้วย
อุ๊ย หมอช่วยผมด้วยผมไปนอนโรงพยาบาลบ่อยมากเลย
ความเป็นน่ารำคาญกันนะ
เออหมอช่วยไม่ได้ฮะหมอเมออยู่หมอเมอพิมพ์อยู่หมอเห็นใครไม่รู้วิ่งไปวิ่งมากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหมอก็อยากซัดเหมือนกันฮะล้อเล่น
ถอดได้ไหม
ถอดแล้วครับถอดแล้วถอดแล้ว
อย่าไปกวนหมอหมอกำลังเขียน port อยู่ออกมา ปล่อยให้หมอสมาธิเขียน port ก่อนมาพี่เดี๋ยวหนูเล่าให้
ตัวเต็มอ่ะกูรับอะไรไม่ได้เลย
ไปเปลี่ยนชุดก่อนเราอ่ะก่อนที่จะทำอย่างอื่น
ต้องรีบไปขายปลา
ก่อนที่จะทำอย่างอื่นเราอ่ะไปขายปลาแล้วไปเปลี่ยนชุดก่อนไป
อยากฟังก่อนขอฟังก่อน
เขายังเขียน port อยู่เลย
มาถึงเองมาถึงปั๊บอุกเวเรียกเลยอ่ะ
ว้าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครูขอบคุณครู โอ้
เมื่อกี้อยู่ดีๆก็มีคนวิ่งเข้ามาหนูตกใจเลย
ผิดเมาส์แป๊บนึงนะ เออพี่ก็งง
เออแล้วเขาวิ่งเข้าไปลึกด้วยไอ้คนผมแดงๆใช่ไหมผู้หญิงเออ
ผู้หญิงอะค่ะแล้วเรียกเขาไม่ตอบด้วยเขาเพิ่งมาตอบข้างหน้าแล้วก็
เอออันนี้มัน
เพื่อนเขาก็บอกว่าพี่เขาบอกว่าน้องผมไม่ทราบครับอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เมลอนงงเลย
แล้วส่วนผู้หญิงเขาก็ไม่ว่าไง
วันหลังวิ่งตะครุบเลยดีกว่าจับปรับ100,000
อืมแล้วผู้หญิงเขาก็ไม่ว่าไงนะเขาก็ไม่พูดอะไร เขาว่าไงบ้างตอนคุยกับอุเวเขาได้พูดอะไรไหม
เออไม่ครับผมไม่ได้คุยเขาก็ส่งองุ่นให้พี่เขาอย่างเดียวแล้วก็เสร็จ เพราะว่าคนที่รับเงินคือผู้ชายยอดเดียวเลย
อืม
ก็ แปลว่าเขาทำงานกันเป็นกลุ่มไงแก๊งไหนไม่รู้น่ะ เออพี่ได้ยินใช่ไหม ฮัลโหล พิวเตอร์
น่าจะได้ยินอยู่นะ
พิวเตอร์ถ้าได้ยินอย่างน้อยก็ส่งอะไรสักส่งซิกหน่อย
ยกสองมือขึ้น เรียบร้อย
ว่าไม่ใช่พี่วิกเตอร์วะ
อ้าว
ลองดูดิใช่แขกหรือเปล่า
ฮัลโหล
อ่ะโอเค
ฮัลโหล
พี่วิกเตอร์ <laughs> นี่
ฮัลโหลได้ยินยังได้ยินยัง
เช็คแกเช็ค <laughs> ดูนี่แขกมันชอบวางตัว มันต้องมีการเช็คกันสักนิดนึง
มาว่ามา
มันต้องมีการเช็คกันเนาะพี่ คือ มันเป็นกิจกรรมวันเดียวครับพี่ ค่าเข้าสมัครคนละ1,000จำนวน60คนแบ่งกลุ่มเป็น12 กลุ่มกลุ่มละ5คน
คุณฮาเดครับ
อะคะ
ตารางการจัดงานนี้มันคืออะไรเหรอ
ตารางการจัดงานอย่างเช่น
ก็ระยะเวลาปะ
ไม่ค่ะคือแบบว่าเริ่มงาน1 ทุ่ม
Sequence
แล้วก็
sequence sequence
อ๋อ
ใช่
โอเคครับโอเคครับ
ประมาณนั้น โอเค นี่เราอุตส่าห์ให้สมาธิก็ยังจะออกมาฟังกับเพื่อน <laughs> เหงาแหละอยู่ทรง คือเขาจะแบ่งออกมา
เงาหูฮะเงาหู
เป็น12กลุ่มกลุ่มละ5คนและ ให้5คนนั้นน่ะต่อยกันให้เหลือหนึ่งคนมันจะเป็น FightClub ค่ะพี่ ให้เหลือหนึ่งคนพอเหลือหนึ่งคนเสร็จเอาหนึ่งคนของแต่ละกลุ่มนั้นมาต่อยกันอีกมันก็จะเป็น12คนใช่ไหมพี่ก็12ก็ต่อยกันปุ๊บพอเหลือหกหกก็มาต่อยกันให้เหลือสามและสามคนนะคะยังไงก็ได้รางวัลแล้วคือที่สามได้10,000ที่สองได้10,000ที่หนึ่งได้100,000คือสามคนนั้นน่ะก็คือต่อยกันแล้วใครอยู่เป็นใช่
โอ้แสนเลยเหรอ
แต่ว่าค่าเข้าพี่อย่าลืมดิ60คนนะค่าเข้าคนละพันมัน60,000แต่คุณหมอเขาออกเองอีก60,000ไง
อืมอืม
เขาจะเหมือนแบบโปรโมทของ FightClub เขาด้วยไงคะพี่
อ่า
ใช่แล้วคือถ้ามีการแบบว่าเหมือนมีการบัฟกันจน story ออกไปข้างนอกคือจะโดนแบนจาก FightClub ของเขาก็คือไม่มีการห้ามเข้าแข่งขันของ FightClub เขา
ไม่แต่กิจกรรมมันห้าม
กฎก็น่ารักอยู่
กิจกรรมมันห้ามมีเหตุการณ์ต่อเนื่องไม่ใช่เหรอ
ใช่ ก็ใช่อยู่แล้วแต่หนูถึงพูดถึงเรื่องแบบว่าอยากให้มีกฎสักนิดนึงเหมือนแบบว่ามีข้อห้ามว่า ห้ามบัฟคำหยาบประมาณนี้เองแค่นั้นแหละสำหรับหนู
ก็กฎของ FightClub ฮะห้ามพูดถึง FightClub
กฎของ FightClub ห้ามพูดถึง
เนี่ย
FightClub
คือจะเป็นไฟมันเป็นไฟเถื่อนนะเนี่ยถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ครับผม
แล้วให้พูดห้าม
ก็ไม่เถื่อนไงก็มาคุยกับสภาไง
ไม่ ไม่กฎของ
ฮะ
FightClub ที่ไม่ได้เป็นห้ามกฎของ FightClub ห้ามพูดถึง FightClub แล้วจะให้พูดว่าอะไรอ่ะ
ใช่ อ้าวก็ห้ามถึง
ไป
FightClub ข้างนอกไง
ไปตุ้ยเหรอ <laughs> วันนี้เราจะไปตุ้ย
อ้าวไม่รู้ก็แล้วแต่อยากพูดอะไร
<laughs>
แฟนคลับได้ไหม
ก็พูด แต่ว่ากฎของ FightClub มันห้ามพูดถึง FightClub อยู่แล้ว
ต้องไปดูหนังแน่เลยอะ
โอ้
ยังไม่เคยดูเลย
ยังไม่ได้ดูเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปดูแล้วแหละ
ผมไม่เคยดูอ่ะหนังโคตรดีโอ้โหแย่เลย
ต้องไปดูก่อน
อ่าโอเคก็คือหมอคือพี่ว่ามันโอเคไหมแต่ระยะเวลา ในการยื่น port เรามัน7 วันแต่หมออะอยากให้ประมาณในอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้เราว่างหรือเปล่า
มันต้องคุย กันทั้งหมดแหละต้องมาพวกเราต้องประชุมกันว่า พวกเราอ่ะ มี
สวัสดีครับจิโร่
แผนตาม schedule ที่เราทำที่เราเตรียมไว้หรือเปล่า
โอเคก็เดี๋ยว รอหมอส่ง port ก็คือยื่นทุกอย่างมาแล้วก็เดี๋ยวหนูจะเอาไปลงไว้ที่ห้องให้เสร็จปั๊บแล้วเราก็มาค่อยมานั่งมานัดประชุมกันว่าจะเป็นวันไหน ส่วนเรื่องโปสเตอร์อะค่ะหมอจะเอาโปสเตอร์นั้นหรือว่าจะให้พวกเราเป็นคนออกแบบให้ก็เดี๋ยวค่อยคุยกัน
แต่จริงๆ อยากให้ขั้นต่ำ 7 วันน่ะ
อยากให้7 วันใช่ไหมงั้นอีก5 วันค่ะหมอรอได้ไหม รอได้แหละ
มันจะได้เป็น standard ทุกคนที่ว่าคุณจะ ทำกิจกรรมอะไรเงี้ยมาเสนอก่อนล่วงหน้า แล้วก็ค่อยมาเคาะวันอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนั้นผมขอ25 7 วันพอดี
25 25วันจันทร์
วันจันทร์ใช่
วันจันทร์ใช่ไหมโอเค
ใช่
วันจันทร์ วันจันทร์ไม่น่ามีอะไรนะพวกเรา
โอเค ก็
เดี๋ยวเอา proposal มาดูก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราว่ากันเรื่องพวกรายละเอียดข้างใน
คือหมอ ได้ครับ วันที่5โอเค7 วันพอดีโอเคครับ ค่ะ เออแล้วก็ ไอ เหมือนหมอเขาเหงาอ่ะเรายืนไปคุยกันเป็นเพื่อนเขาก่อนค่ะ <laughs> แล้ววันนี้มีอะไรให้หนูทำบ้าง
วันนี้มีอะไรให้หนูทำ
โทษนะครับอยากจะสอบถามว่า
ครับ
ถ้าอยากได้เสื้อผ้าสำหรับงานอีเวนต์ของ staff อะได้ไหม
เสาร์นอน อาทิตย์ถอนวันจันทร์ลา พี่เล่นอะไรอ่ะ ฮะ
มันจะเกินไปไหม
ไม่ อันนี้ไม่แน่ใจ ทั้งหมดกี่ชุด
ทั้งหมดมีไม่เกิน10ชุดฮะ
โหไม่ได้ฮะ
โอ้
สองชุดยังถือว่าเยอะเลย
ไม่ไม่ไม่มันเป็นชุดเดียวแหละแต่ใส่กัน10คน
ก็คือใส่ลงแค่ชุดเดียว
ใช่ลงแค่ชุดเดียว ลงแค่วันชุดสองชุดนั่นแหละสำหรับผู้ชายกับผู้หญิง
จริงๆอยากให้ใช้เสื้อผ้าที่มันมีอยู่แล้วอะครับ ตอนเนี้ย
เอาอย่างนี้ไหม
เข้าใจฮะแต่ว่า มันจะงงไง คนมันจะงงว่าใครเป็นใคร
อ๋อเรามีป้าย staff ให้ฮะ
ตอนนี้เรามีป้าย staff แล้วครับก็คือถ้าเป็นงานอีเวนต์นะครับทุกคนจะแขวนป้ายเหมือนป้ายตำรวจอะ
อ๋อโอเคครับ
ใช่
ฮะ
โอเคโอเค
ครับ
มีเสื้อกีฬาอยู่นะครับ ที่ข้างหลังเขียนเบอร์ไว้ด้วยอะ หลายสีด้วย